พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ EP 4 เรื่องการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก เด็กๆมาอ่านจำนวนที่โจทย์กำหนดไปพร้อมกันเลยนะคะ 18 12 16 14 และมาวงกลมล้อมรอบจำนวนดังกล่าวบนเส้นจำนวนกันนะคะ 18 12 16 14 จากเส้นจำนวนเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากได้ดังนี้ 12 14 16 18 มาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยนะคะ เด็กๆมาอ่านจำนวนที่โจทย์กำหนดให้ไปพร้อมกันเลยนะคะ 11 16 20 14 และมาวงกลมล้อมรอบจำนวนดังกล่าวบนเส้นจำนวนกัน 11 16 20 14 เมื่อเด็กๆวงกลมล้อมรอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากเส้นจำนวนมาเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากได้ดังนี้ 11 14 16 20 เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันนะคะ เด็กๆมาอ่านจำนวนที่โจทย์กำหนดให้ไปพร้อมกันเลยนะคะ 19 17 13 12 และมาวงกลมล้อมรอบจำนวนดังกล่าวบนเส้นจำนวนกัน 19 17 13 12 จากเส้นจำนวนเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากได้ดังนี้ 12 13 17 19 เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันนะคะ เด็กๆมาอ่านจำนวนที่โจทย์กำหนดให้ไปพร้อมกันเลยนะคะ 13 17 14 18 จากนั้นมาวงกลมล้อมรอบจำนวนดังกล่าวบนเส้นจำนวนกัน 13 17 14 18 จากเส้นจำนวนมาเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากได้ดังนี้ 13 14 17 18 เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันนะคะ เด็กๆมาอ่านจำนวนที่โจทย์กำหนดให้ไปพร้อมกันเลยนะคะ 12 13 19 15 จากนั้นมาวงกลมล้อมรอบจำนวนดังกล่าวบนเส้นจำนวนกัน 12 13 19 15 จากเส้นจำนวนเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากได้ดังนี้ 12 13 15 19 เด็กๆทำแบบฝึกหัดลงในสมุด โดยเขียนชื่อบรรทัดแรกชั้นเลขที่ เขียนคำชี้แจงตามแบบนะคะ เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากจำนวน 5 ข้อด้วยกัน เมื่อเด็กๆทำภาระงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ่ายภาพ ส่งภาระงานในห้องเรียนออนไลน์ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไป สวัสดีค่ะ